เฮ้ย มาถึงเกมที่2ครับ นี่ฮะยืดหยุ่นบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อ
เป็ดที่ปวด
เนี่ย นั่นแน่ ไม่มีอะไร <laughs> อุ้ยแล้วเกือบตายเรียบร้อยตายเลยฮะโอ้ป๊อกป๊อกเจอ้ปุ๊ปุ๊ครับเมื่อกี้ครับปุ๊ปุ๊หลบป๊อกป๊อกไม่ทันครับก็เลยเป็นป๊อกป๊อกครับที่ได้
อุ้ย เรียบร้อยเลยครับ โอ
first blood จากปุ๊ปุ๊
มาเล่นกับจักรพรรดินะครับ
เอาแล้วจักรพรรดิครับเจอ NTC ครับถอยกลับไปครับตะกิวโดนลุม2 เรียบร้อยรอดยากครับเป็นการ
น่าจะรอดยาก
NC เก็บนะครับตัวของ NTC
โอเค
เฮ้ยเชื่ออะไรกันเนี่ย
โหดนะครับไกซีสองเชือก
ปั๊บไปเจอไอ้ป๊อปโปตัวบางๆครับโอ้โห
อ้าว
combo เดียวหายเลยฮะ
ไปแล้วต่อโอ้โหเชือกมีอันเดียวครับไม่งั้นนี่ ดีบูมน่าจะไปเลยเพราะการซียังไม่จ่ายอันติด้วยนะครับแล้วรถถังมีคันหนึ่ง ไม่โดนนะครับตัวของถังแต่ว่าป๊อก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 อ้าวแล้วฝั่งเลดบัฟครับเรียบร้อยครับโดนโซโล่จากจักรพรรดิครับ
ป๊อกป๊อก ล่วงครับ เนี่ยอายเมื่อไปปุ๊บหลบมาสวยครับและ NTC ไหลมาครับกดครับลำหนึ่งครับหนึ่งกระบวนท่าสองกระบวนท่าครับและรอจังหวะเจนแมนดูเอลยังไม่หมดแต่ชีวิตแต่นุนายหมดไปแล้ว
เอเทนซี โอ้บีบประกบมาได้ดีมากครับตัวของทางเอเทนซีครับ
ซ้อม combo
รับเลนได้ง่ายขึ้น ล่างก็จะมีโอกาสได้ดันด้วยโอ
ปากครับอ้าวแล้วโดน้ดักกลางทางจักรพรรดิกำลังจะตายเลือดนิดเดียวครับโอ้โหเลยว่าดีฟอกกระโดดเข้าไปปั่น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 ปั่
จักรพรรดิ ดีบล็อกตาม ตี โอ
น้
ไอเรียกว่าพุ่มตรงกลางครับมาเจอเช็คตัวเจอครับเรียบร้อยเลย
อุ้ย แลก skill กันครับไอ้ปะโปกับตัวของปุ๊บปุ๊ครับแต่ดีฟอกกระโดดเข้าไปครับดีบูมเดินตามมาครับและมีช็อตมาและช็อกไปตรงนั้นโดนครับไม่มีใครล้างโดนปาดแต่ยังไม่ตายสำหรับดีบูมแต่มีโหนมาด้านหลังการทีซีครับไปติดตัวของป๊อกป๊อกโอ้โหแต่ว่า NTC ครับตายครับแต่ว่าป๊อกป๊อกตายเหมือนกันและดีฟอกครับมาเจอกัน
ตาม
NC แต่ว่านะไอ้ป๊อปโปมา
เอาไงกันเลยสิ
รอจังหวะครับและปั่นโดยดีฟอกเก็บ kill ไปอีกหนึ่งครับ shutdown มาอย่างสวยครับดีฟอกเอ็น
แต่ด้านหลังแต่ด้านในเองก็ยังใส่สกอร์ใส่ตัวของ NTNC ได้นะครับแต่ด้านบนนี่ติดคีปอยู่ปุ๊บกลับมาการทันหรือเปล่า
นี่ไม่ใช่ภาพช้าภาพจริงครับ real time ครับลัสเซลล่วงไปแล้วฮะ
โอ้ เลียวไทม์
โอ้โหทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากแต่ว่าการ NC ครับหลบอยู่ตรงนั้นครับดีบูมกำลังอยู่ใกล้ๆครับแล้วเจอกัน NC ครับมี skill หลบเฮ้ย
เฮ้ยฟิกหลบ
flick หลบออกซ้ายครับโอ้โหซ้ายผ่านตลอดครับแต่ว่าการ NC ครับโดนชะตาขาด
โอ
ดับอนาถ้แต่ NTC มาอีกแล้วขโมงเขานะครับมีเจนทแมนดูเอลอยู่ด้วยนะครับแต่เรื่องที่จะไม่เสี่ยงเพราะเพื่อนถอยหมดแล้ว
ด้าน เวลตามนะไอตัวนี้ดิ้นได้นะ
ใจมาใจมา
ไอตัวนี้ดิ้นได้นะแต่ตัวเนี้ย
แต่ตรงนี้ครับโอ้โหมาเต็มเมดครับและดูเรียกว่าสุดเขต
ไอตัวเนี้ย
damage ครับเป็นจักรพรรดิเก็บ kill ครับป๊อกป๊อกไปป๊อปโปไปแต่ว่าข้างหลังครับจักรพรรดิได้ double kill โอ้แล้วยังได้อยู่ครับแล้วปูปูครับไปดึงความสนใจแต่ว่าเจอ
เฮ้ย double kill
NTC ครับรำสวนกันเข้าไปครับและปูปูครับพยายามจะ trade ครับกับดีบูมแต่ไม่สำเร็จ
ปุ๊ปุ๊มาไง โอ้ยจักรพรรดิครับได้มา2ครับตรงนี้แต่ว่าปูปูเองที่ตามไปเรียกว่ารักเพื่อนเนี่ยกลายมาเป็น2 trade 2กันไปครับ
แต่ตรงนี้นะครับมาดูหน้ามังกรก่อนครับดีฟอกครับไปปั่นอยู่แถวมังกรและช็อกอยู่กับที่ครับและเป็นการ NC ได้มังกรมาและ NTC ครับพยายามจะล้ำข้างหลังแต่เหมือนปลาดอกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับต้องเจอที่มันดูเอลหนี
แต่กลายเป็นการซีที่ไปยืนเดี่ยวกับ Tara เด้งหน้าเด้งสู้นะครับ
บอกพี่ดีฟ็อกรับให้หน่อย
ลูกที่ 2มา
แล้ว มาลุยสองมาเดินครับไถมาแล้วครับการซีไม่ได้เข้าครับดีฟ็อกครับโอ้ยเลือดน้อยกำลังจะตายและมีปาดไปดีฟ็อกไม่ตายแต่ได้ป้อมไปก่อนแล้วทารอนครับตรงนี้ด้านขวาครับจักรพรรดิได้แต่ยืนมองครับป้อมตัวเองแตกไปครับดีบูมเก็บลัสเซลด้วย
ด้านหลัง ลาเซลตาย นี่ก็แอบติด damage เหมือนกันนะ
ปั๊บอุ้ยบอกครับจะเข้ามาขวาแต่ว่าตัวเองเกือบตายเลือดเหลือนิดเดียว้อุ้ยเผาไปแต่ว่าบูบูตายไปก่อนครับแต่ดีฟ็อกและ
โอ้ยป๊อกป๊อก อู
combo ของเพื่อน
โอ้ยรอดได้ยังไง
นั่นนี่ฮะ
ไม่น่าจะเชื่อโอ้โหเหลือจะเชื่อ โอ้โหแล้วการเอนซีต้องมากันด้านล่างครับเสีย tower แน่ๆครับ ตรงนี้โอ้คลิปไม่เข้าจนสุดท้าย
ครับ
ยังเหลือไว้ได้อยู่ตรงนี้
แต่ดีฟ็อกเปิด ulti ครับไล่ตามพุ่มเลยครับแล้วหมุนใส่จักรพรรดิก่อน โอ้ยยิงแม่นใส่ดีบูมดีบูมบอกว่า
โอ้แต่คลิปเข้าพร้อมกันนะ
ฉันทำอะไร คิดเข้าครับ
คลิปเข้าพร้อมกันนะ
มาแบบนี้ครับต้องเลือกที่จะกันสักทางนะครับแต่ว่าต้องยอมเสียป้อมด้านล่างไปครับฝั่งของ KLG ได้มาแล้ว2ทางครับทารอนและข้างบนครับ
กำลังจะมาต้องแบ่งคนครับ
เวฟเวนการ์ดกำลังจะมา
แบ่งคนยังไงดีครับปูปูเลือดไม่เต็มนะ
และเวนการ์ดครับยิงไปที่ลัสเซลก่อนครับและหันกลับไปครับยิงป้อมครับตอนนี้ป้อมไม่ทำงานครับป๊อกป๊อกครับไปยืนแอครับ damage ครับเอาปาดไม่โดนและปิกมาโดนลงโทษครับโอ้จากเจนต์แมนดูเอลของแอนทินซี
อ้าวฟิกมาแล้ว
โอ้แทงเข้าไป้นี่
โอ
โอ้ตาเสือไม่ต้องเข้าเลยฮะไม่ทันได้ปวด
หักก่อน ไม่ทันได้ปวด
ไทเกอร์บามได้แค่ยืนสองยังไม่ทันได้แกะเลยเมื่อกี้
ครับผม
Move ปั๊บ
แบนการ์ดมา
ปักเข้าไปนะครับไม่โดนใครเลยครับวางอยู่กลางทางครับแต่ว่าดีฟ็อกเข้าแล้วครับดีบูมครับต่อยป้อมต่อยป้อมครับ
ไม่ ตีป้อมตีป้อมตีป้อม
ตีป้อมครับได้แล้วครับป้อมครับฉลุเฉลิมฉลองครับด้านหลังครับข้างหลังครับมีคนตายครับ2ชีวิตก็ไม่พอครับและดีฟ็อกยืนอยู่ข้างหน้าครับแต่มีอีกหนึ่งชีวิตครับเกาะเกิดยังมีครับแต่ตรงนี้ครับจะเอาจบเลยครับสำหรับทารอนในขณะที่จักรพรรดิครับยืนต้านทานไม่ไหวครับโอ้
กันสิไม่ไหว
damage มันเกินต้านครับและกลายเป็นว่าบูบูเหลือเพียงแค่คนเดียวและสุดท้ายตายหมดทีมครับเหลือแค่เดินไปปิดป้อมเท่านั้นครับฝั่งของทารอนครับเพราะเขาจะขึ้นนำครับไปด้วยสกอร์2-0ครับทารอน